สวัสดีครับ
อ่ะแนะนำตัวกันก่อนว่าใครเป็นใครกันบ้าง
อ่า
ก็สวัสดีครับผมบอสเอฟครับผมรับบทเป็นเอกครับ
อืม
ครับผม
อืม
ค่ะแมงมุมค่ะพิมพิชกุลบำรุงกิจค่ะรับบทเป็นหนูวิค่ะ
ครับผมแล้วก็ผมยศ O:IC นะครับเอ่อรับบทเป็นหนึ่งครับ
อ่า
แต่เดี๋ยวก่อนจะเข้าเรื่องนะ
ใช่
ยังไงคะ
ดีใจกับน้องเมื่อกี้มากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นะ
เมื่อกี้ดู Make It Laugh อ่ะ
ครับ
เออ
อ๋อ
น้องเขาชอบเขาทำเมื่อกี้บอ
ได้ครับ
เออ
กว่าวัยเด็กไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
ถามก่อนว่าน้องอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบแปดครับผม
เห็นไหมเห็นไหมแล้วมาว่าพี่แก่เออ
เฮ้ยทันทันทันผมยังทันอยู่ยังทันอยู่
<laughs> เขาอาจจะทันเป็นบางตัวหรือเปล่าพี่
เออ
ไม่ทันหมดใช่ไหมเมื่อกี้เห็น
ทันครับยังทันตัวลาบอยู่ครับยังเคยเห็นอยู่
อ๋อ
เออเห็นป่ะเห็นป่ะ
เออ
คือน้องอาจจะเคยเห็นเฉยๆไงพี่
เล่นด้วยเล่นด้วย
อ๋อ เพิ่งกลับมาเล่นตอนนี้ไง
อ่า
เออ
โอ้พี่จะให้น้องเขาวัยเดียวกันกับพี่อะพี่ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อ้าวพูดถึงภาพเออละครเรื่องนี้เป็นซิทคอมแอบอ่านแล้วนิดนึง
ใช่แล้วครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆวันนี้ วันนี้มาสวัสดีปีใหม่เราด้วย
อ่าใช่นี่ครับผมนี่มาเป็นลูกชุบครับผมมาสวัสดีปีใหม่
ใช่มาสวัสดีปีใหม่เดี๋ยวเอา
ครับ
ย้อนหลังพี่ๆทีมงานกัน
ใช่ครับแล้วก็มีปฏิทินด้วยครับเป็นปฏิทินปีปีนี้ครับเอามาให้สองชุด
ครับ อืมอืมอืม ค่ะเป็นพวกเราถ่ายกันในซิทคอม
นี่ ใช่แล้วครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็มีอาหมูแล้วก็มีพี่น้ำฝนด้วย
ค่ะ
ใช่
คือจริงๆแล้วนะครับเรามานอกจากเรามาสวัสดีปีใหม่ก็จะมา
ใช่
อืม
บอกกับทุกๆคนด้วยว่าตอนนี้ซิทคอมของเรานะครับเปลี่ยนเวลาแล้ว
เวลาออกอากาศใหม่
ใช่
ใช่แล้วจากวันอังคารห้าทุ่มใช่ไหมครับตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นวันอาทิตย์หกโมงเย็นครับ
ค่ะ ครับ
อ่าครับผม
อ๋อ
อืม
ก็คือเด็กๆจะได้ดูกันได้ด้วยเพราะวันอาทิตย์บางคนอยู่บ้านกับครอบครัวไม่ได้
ใช่เพราะว่า
ใช่เพราะว่าวัน
ใช่
ไปไหน
อังคารมีคนบอกว่าดึกเกิน
ดึกเกิน
หลับไปแล้ว
ไปไม่ได้ดูอะไรเงี้ยครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็นวันอาทิตย์เวลาครอบครัวที่แบบนั่งดูด้วยด้วยด้วยกันได้
ใช่
อืม
ครับ
เอาพูดถึงบทซิทคอมในเนี่ยลูกไม้หลายๆต้นเนี่ยมันเป็นประมาณไหนคะครอบครัวนู่นนี่นั่นยังไงบ้างเพราะเห็นมีแต่วัยรุ่นเล่นทั้งนั้นเลยอ่ะ
ครับ ใช่แล้วก็จริงๆแล้วมันเป็นละครเกี่ยวกับครอบครัวใช่ไหมครับก็แม่จะมีลูกติดคนหนึ่งซึ่งเป็นผมเป็นเป็นหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็พ่อจะมีลูกติดคนหนึ่งก็เป็นเอก
ค่ะ อืม
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
อืม
ทุกคนจะแบบมีปัญหา
แล้วก็ หนูวิ
หนูเป็นคือเป็น
หนูวิเป็น
ลูกพวกกัน
แต่งงานใหม่ใช่ครับ
ใช่
ใช่ค่ะมาแต่งงานกันแล้วก็มีหนูวิค่ะ
อ๋อ
ครับ
เออ
นะก็เราซิทคอมของเราก็จะนำเสนอว่าครอบครัวที่แบบมันมีความแตกต่างกันขนาดนี้เนี่ยจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไรครับผม
ครับผม
อืม
เอ่อเปรียบเทียบว่าถ้าสังคมอื่นเนี่ยแบบมีปัญหาคล้ายๆกันเราก็จะ
อืมอืมอืม
เจาะประเด็นอย่างเช่นแบบครอบครัวนี้มีลูกดื้อที่แบบไม่ตั้งใจเรียนตัวผมเนี่ยก็จะเป็นตัวแบบคอยนำเสนอว่าเป็น character ที่ดื้อแล้วไม่เรียนแล้วพ่อแม่จะมีวิธีการ
อืม
การจัดการ
จัดการยังไงแต่ว่าเราไม่ได้
ใช่
อืม
นำเสนอในแบบซีเรียสครับผมเรานำเสนอในแบบ
ดราม่าไม่ใช่ค่ะ
แบบตลกตลก
comedy
ใช่ค่ะ
ใช่
ตลกตลกใช่
ก็คือดูแล้วก็จะได้สาระด้วยแล้วก็จะได้เอ่อความสนุกด้วย
ความสนุกใช่
ใช่ครับ
ค่ะไม่น่าเบื่อ
อืม
คือให้คนดูเขาแบบว่า
คือไม่ไม่ไม่เครียดนะครับ
ให้คนดูค่อยๆซึมซับ
ใช่
ไม่
ใช่ครับ
ครับผม
เหมือนสอนเขาไม่เหมือนจะสอน
ใช่ก็คือ character ทั้งสามคนจะจะแตกต่างกันเลย
อืม
ครับ
อย่างตัวเอกพี่ชายคนโตนี่ก็จะเป็นแบบเฮลเฮล
อืม ค่ะ
ไม่ค่อยฟังใครไม่สนใจ
อ่า
อืม
ใครอยากจะทำอะไรก็ทำ
อืม
ไม่โดยที่ไม่สนใจอะไรใครเลยส่วนหนูวีก็จะเป็นเด็กที่แบบว่าเด็กวัยรุ่นทั่วไปอยากเป็นนักแสดงอยากเป็นดาราอยากทำนู่นทำทำนี่หรือว่าอยากลองอะไรเงี้ยครับส่วนตัวผมก็เป็นเป็นหนึ่งเป็นพี่ชายคนกลางที่จะคอยคุมสถานการณ์ทั้งหมด
อืม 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 อืม
อ๋อ
เป็นคนที่
อืม
เป็นตัวเชื่อม
ใช่ครับเป็นคนที่พูดรู้เรื่องที่สุดในในบ้าน
อ๋อ
ใช่เหรอครับใช่
เออ
ใช่
จริงจัง
ใช่เหรอ
ใช่เป็นคนที่จริงจัง
จริงจัง
ใช่เหรอครับ
เออเออเออ
เออประมาณ
แล้วจริงๆนี่เป็นตัวจริงเป็นอย่างนี้ไหมครับเป็นตาม character ของแต่ละคนเลยป่ะ
ตัวจริง ก็ก็ใกล้เคียงครับก็ใกล้เคียง
โอ้ย จริงเหรอครับได้ข่าวว่าของสะสมของ
รู้สึกว่าทุกคนจะเห็นด้วย
ไม่ไง คือบทได้บทดีไง
เออ อ๋
อ่า
อันนี้ก็ใกล้เคียงตัวจริงไป
อ
เออ
สิแหม
เออ
คือคือมัน
บทสร้างภาพบทสร้างภาพ
คือโอ้ไม่ใช่ไม่ขนาดนั้นคือมันเข้ากับหน้าตาครับว่าดู
อะไร เออ
อ่า
เรียบร้อยอะไรอย่างงี้ก็เลยได้รับบทแบบนี้
เออ เออ อืม
ซึ่งนี่ที่ใกล้เคียงบทที่สุดเลยผมว่าน่าเป็นหนูวิ
หนุ่ย
อ่าอ่าทำไมคะทำไม
น้องคนเล็กเพราะว่าเป็นคนที่เฮลเฮลที่สุดเป็นคนที่โก้ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่า
เหมือนตัวจริงเป๊ะเลยคือ
อืม
ไม่รับได้ไหมเนี่ย
คือคือเล่นไม่ยากเลยครับ
อิง character จริง
ใช่
ค่ะแล้วก็ละครของเราเนี่ย on air มาประมาณปีหนึ่งได้แล้วเนาะ
ใช่สี่สิบกว่าตอนแล้วครับ
ใช่ปีกว่า
ใช่ค่ะมันก็จะเอ่อเนื้อเนื้อหาหรือว่าตัวละครเนี่ยก็จะโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ
โห
ใช่
character ของเราก็จะโตขึ้นด้วย
จะเปลี่ยน
อืมอืมอืม
อืม
ก็จะ
อืม
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนไปอย่างเช่นเอกเนี่ยครับพอเริ่มเปิดมาเรื่องเนี่ยคือเอกไม่ได้เรียนหนังสือก็คือโดดออกจากโรงเรียนแล้วพอ
อืม
ผ่านเวลาไปปีเนี่ยเอกก็เริ่มหางานทำอย่างเช่นไปเอ่อขายของไปทำ
ขายหนังสือ
เอ่ออาหารอะไรครับเหมือนว่าให้เห็นพัฒนาการของตัวละครไปเรื่อย
อืม โอ
ใช่ครับก็จะมี
ใช่ค่ะ
้
พัฒนาการทุกทุกทุกเอ่อทุกๆคนเลยอย่างตัวผมเองก็เป็นเด็กมัธยมใช่ไหมครับตอนแรกที่เข้ามาพอตอนนี้ก็เริ่มเป็นเด็กมหาลัยแล้วอะไรเงี้ยอย่างหนู
อืม ค่ะ โตละอืม
ใช่
วิก็จะจะเข้าม สี่ ได้ไม่เข้าไม่ได้อะไรเงี้ยผลสรุปก็แบบ
ๆอ่า
อืม
พยายามสู้จนจนเข้าม สี่ ได้อะไรเงี้ยครับ
อื
ใช่ค่ะ
ก็จะมีพัฒนาแล้วก็มีเรื่องราวของคือปัจจุบันนะครับผสมเข้าไปด้วยเหตุการณ์ปัจจุบันที่อะไรที่แบบว่ามันเด่นๆหรือสำคัญนะตอนนั้น
ม อืมอืม ค่ะ
เราก็จะมีการสอดแทรกเข้าไปเพื่อให้กับทุกๆคนได้รับรู้ด้วย
แล้วก็มา สอดแทรกในละคร
โอ้เป็นซิทคอมครอบครัวว่างั้นเถอะนะ
ใช่
ครับผม
ว่าในเรื่องของซิทคอมเนี่ยมันต้องมีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะพี่จังหวะมันต้องตลกด้วยไหมเรื่องนี้
ใช่ ตลกใช่ครับตลกจังหวะมันจะค่อนข้างเป๊ะมากซึ่งตอนแรกพวกเรา
ตลกอยู่แล้วครับต้องตลกอยู่แล้วครับ
อันนี้ปีหนึ่งแล้วไงอาจจะแบบเออเริ่มเข้า
ใช่
อ่า
ที่เข้าทางแล้วแหละ
ถ้า
คืออ่ะ
ใช่ถ้าถ้าคนที่ติดตามตั้งแต่ตอนแรกแล้วมาดูตอนล่าสุดเนี่ยจะเห็นความแตกต่างกันเยอะมากใช่
แตกต่างมากใช่
ใช่ครับ
ค่ะทั้งทั้งด้วยเอ่อ
ใหม่ด้วย
ภาพลักษณ์ตัวละครด้วยทั้งด้วยบทด้วย
ค่ะ
character ด้วยอะไรอย่าง
โอ้
อืมอืม
เงี้ยแตกต่างกันแบบเหมือน
เห็นได้ชัดเลย
สิ้นเชิง
ชัด
ใช่
ที่ด้วย
มาก
ใช่
ช่วงแรกอะตอนแรกๆอาจจะแข็งๆ
ใช่
ใช่
เล่นกันแบบ
ครับ
อ่านิดนึง
แข็งๆแบบยังไม่เข้าขากัน
อืม
และยิ่งตอนแรกที่ที่เข้าเข้าฉากกับพี่น้ำฝนด้วยแล้วก็อา
อะไรอย่างเงี้ย
เอออ่ะ
หมูด้วยก็จะแบบว่าอุ้ยเกรงๆไม่กล้าอะไรเงี้ยแต่แต่ณปัจจุบันนี้คือเล่นกันเละเทะหมดเลยทุกคนเลย
อ่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ ไม่กล้าเล่น <laughs> คือสภาพกองเลยนี่คือแบบแซวกันสนุกเหมือนครอบครัวเดียวกันไปแล้ว
คือแบบ คือใครเผลอไม่ได้โดนแกล้งตลอดอะไรเงี้ยครับคือแบบห้ามเปิดช่องว่างเลย
เออเสียบเลยทีเดียว
ใช่ครับ
แล้วเล่นกับพวกพี่ๆเขาเก่งนะครับอย่างพี่
ก็ปัจจุบัน
แรก
หมูอย่างนั้นกับเขาแบบ
นี้ก็
ปัจจุบันนี้เขาเป็นเพื่อนกันแล้วไงพี่เขาบอก
สุดยอดฝีมือ
ๆเดี๋ยวมันดูเป็น
แยกไม่ออกอันไหนอาหมูอันไหนพี่ฝนอันไหน อันไหนลูกอันไหนพ่อ
อันนี้อันนี้แยกแยกแยกไม่ออกจากหน้าตาหรือว่าอะไร
เออ เล่นกันเกินไปไงเรื่องเรื่อง
เออก็แบบว่าคือด้วยความที่อาหมูเป็นคนที่ตลกแล้วก็ชอบแกล้งคนอื่น
ค่ะ
ใช่
ไงครับเอะอะว่างไม่ได้เลยว่างนี่ชอบเดินไปแกล้งคนอื่นเดินไปคุยเดินไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม เออ ใครโดนแกล้งมากที่สุดสามคนเนี่ย
โดนแกล้งน่าจะโดนแกล้งมากที่สุดน่าเป็นน้องคนเล็ก
เออเป็นผู้
อ่า
เพราะ
หญิงคนเดียวในกองด้วย
ใช่ครับ
ใช่
ที่รองจากพี่ฝน
ใช่ครับก็จะโดนแกล้งเยอะหรือบางทีก็ชอบไปแกล้งคนอื่นเขาแต่แกล้งไม่
ชอบแซว
เออ
สำเร็จก็เลยโดนกลับอะไรเงี้ย
อ้าว
เออ
เออ เฮ้ยทำไมมองอย่างเงี้ย
เออ อ่ะอย่างที่บอกหนึ่งปีผ่านไปแล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะกับซิทคอมเรื่องนี้
ครับผม
เอาซิทคอมของเราเนี่ยเป็นซิทคอมที่
ก็
อืม
เรียกว่าอะไรล่ะมีมีคนดูมากที่สุดในช่อง Thai PBS ค่ะ
อ่าใช่แล้วก็อยู่นาน
ใช่ครับ
อืม
อยู่นานที่สุดด้วยสำหรับ
อยู่นานที่สุด
ใช่
ซิทคอมใช่
ใช่ค่ะ
ก็ feedback ก็ก็โอเคนะครับแล้วก็มีคนพูดถึงค่อนข้างเยอะว่าเป็นซิทคอมที่แบบเออตลกทำไมบางคนก็มีพูดมาว่าเอ๊ะทำไมไม่ไปอยู่ช่องสามห้าเจ็ดเก้าบ้างหรือว่าขอขยายเวลาจากครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงนึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าอืม
ใช่
ครับแต่ว่าจริงๆแล้วคือ
อืมอืม
ผู้กำกับบอกมาว่าครึ่งชั่วโมงนี้เป็นเป็นเวลาที่
มาตรฐาน
มาตรฐานแล้วคนดูพอดูเสร็จปุ๊บจะต้องดูต่ออาทิตย์หน้าให้ได้อะไรอย่าง
ใช่
อ่า
เงี้ย
รู้สึกว่าไม่อิ่มรู้สึกว่าบิวบิวเอ้ยครึ่งชั่วโมงเอง
อยากดู
อยากดูอีกอยากดูอีกอะไร
จบแล้วตอนหน้าอยากดูอีก
เออมันน้อยไปนะครึ่งชั่วโมงอ่ะมันยังไม่อะไรเลยอ่ะ
เงี้ย ใช่
คือยังบางทียังไม่ทันดูเลย
เออ
อ่า
ยังไม่รู้เรื่องเลยให้จบแล้ว
อ่า
ใช่เพราะฉะนั้นต้องต้องไปดูครับต้อง
ต้องไปดูครับ
อืมอืมอืม
ไปดู
ครับแล้วรอบเอ่อครบรอบหนึ่งปีนอกจากเอ่อพัฒนาการตัวละครแล้วมีอะไรใหม่ๆ
อืม เออใช่ปีนี้อะไรเงี้ยก้าวเข้าสู่ปีที่สองป่ะคะ
เพิ่มเข้ามาไหมครับ เหมือนฉลองครบรอบเก้าสู่ปีที่สอง
อืม
ก็พูดพูดถึงว่าก็จะมีตัวละครใหม่ๆเพิ่มเข้ามาด้วยครับคือปกติ
ค่ะ
แขกรับเชิญค่ะ
ใช่ครับแขกรับเชิญก็จะมามาเยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็น
อืม อืมอืม
ตัวแม่แม่ของเอกที่แม่แท้จริงเลยครับก็จะมา
แม่ของเอก
อ๋อ
ด้วยหรือว่าตัวเพื่อน
เมื่อกี้นึกว่าบอกว่าเอกคือตัวแม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือแม่ของเอกนะแม่ของเอกก็จะมาแล้วก็
เออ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 
คืออย่างหนูวิโตขึ้นใช่ไหมครับก็เรื่องความรัก
ก็จะเริ่มมี
อ่
เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ่
า
มีผู้ชายเอ
านิดนึงอะไรเงี้ย
ใช่ มี
อ
ค่ะ
มีผู้ชายเข้ามาจีบหรือว่า
อืมอืม
สถานที่บ้างเพราะดำเนินเรื่องส่วนใหญ่อาจจะอยู่ที่บ้านเนี่ยพอมาปีใหม่เราก็จะออกไปถ่ายตามร้านอาหารบ้างตามที่ข้างนอกบ้างครับ
ครับ อืม ใช่ครับก็
ก็จะมีฉากแปลกๆให้ดูกัน
อืม
ค่ะก็จะเริ่มสะท้อนสังคมเอ่อเรื่อยๆก็สะสะท้อนในปัจจุบันมากขึ้นนะคะอย่างตัวหนู
อืม
ครับ
วิอย่างเงี้ยก็จะเป็นวัยรุ่นผู้หญิงสมัยนี้จะอยากเป็นดารากันเยอะหนูวิก็จะพยายามไป
อืม
casting งานอยากจะเป็นดาราอยากจะเป็นอะไรแบบเนี้ยค่ะก็แอบได้เป็นพริตตี้บ้างอะไร
ใช่
โอ
มันแบบ
ก็
้
ประมาณนี้ค่ะใช่
จะโดนพ่อโดนพ่อแม่ว่าโดนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าก็จะสะท้อนถึงปัจจุบันไปเรื่อยๆเนาะมันก็ก็ตามไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ยากไหมคะเพราะว่ามันต้องสื่อแบบเหมือนเหมือนสังคมครอบครัวไม่ใช่สังคมเขาเรียกอยู่ในครอบครัวแล้ว
ใช่
ครับ
ชีวิตมันต้องต่างกันแล้วต่างคนสื่อออกมาแบบเหมือนกับว่าอ่ะคนละพ่อคนละพ่อคนละแม่พ่อแม่เดียวกันเงี้ยนิสัยก็จะต่างกันมันยากในการแบบอย่างนี้ไหมคะเวลา
อืม ยากไหมผมว่าเอกน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างยากนะเพราะ
บทอ่ะเออ ยากสุดใช่ไหมอืม
ใช่เพราะว่าอย่างตัวบอสเองเนี่ยตอนเข้ามาแรกๆบอสก็ไม่เคยเล่นละครมาก่อนด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกแล้วก็มาเจอบท
อืม
comedy เลย
อืม
ซึ่งแบบก็คิดว่าบท comedy เนี่ยการที่เราจะทำให้คนที่ดูเราเนี่ยตลกก็คิดว่ามันยากแล้วแต่พอพอผ่านมาเรื่อยๆทั้งพี่ผู้กำกับพี่
อืม
acting coach อาหมูเนี่ยเขาก็จะช่วยสอนเรามาเรื่อยๆก็รู้สึกว่าปัจจุบันมันก็
ดีขึ้น
รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นในการที่จะแสดงบทอันเนี้ยครับผม
ใช่ครับแต่
อืม
อินอินกับ character มากขึ้น
ใช่
ใช่
ค่ะ
เออ
ซึ่งซึ่งคนนี้ไม่น่าจะยากเลยเพราะว่าเป็นเป็นตัวจริง
ก็ง่าย เอา
เล่นเป็น
ที่สุด
อีกแล้วอ่ะโยนมาอีกแล้วเห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีเป็นเราคนเดียวที่โดนแกล้งตลอดเวลาน่า
ตัวเองเล่นเป็นตัวเอง เออ
เออ
สงสารมากค่ะ
โอ
เออ้
ยคือแกล้งเขาไม่ได้ครับก็เลยโดนแกล้งกลับอะไรอย่างนี้แล้วตัวผมคือมันจะเป็นค่อนข้างที่เป็นตัวที่สาระที่สุดในบ้านรองรองจากแม่ก็คือรองจากพี่น้ำฝนครับ
อืม ดูดีอีกแล
ใช่
ดูดี้อีก
ว
ก็ใช่
แล้ว
เออ
คือจะดูดีครับแต่จริงๆก็จะมีความโก๊ะมีความรั่วๆหรือว่ามีความที่จริงจังเกินไปจนรู้สึก
อืม
จนแบบพี่คนโตแล้วก็น้องคนเล็กแบบเฮ้ยอะไรเนี่ย
เออ
จะจริงจังไปไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
เออ
อ่า
จะมีความ
ล้นล้นแบบล้นล้นอะไรเงี้ย
ยากอยู่ตรงนี้ใช่แบบล้นด้วยข้อมูลล้นด้วยการท่าทางกิริยาอะไรเงี้ยทุกอย่างอะไรเงี้ยครับ
เป๊ะเกินอะไรเงี้ยครับ
เออด้วยความที่เป็นวัยรุ่นพอมาได้รับบทแบบนี้สร้างสรรค์สังคมอยู่ห้อง Thai PBS ด้วยมันต้องเป็นละครน้ำดีอ่ะ
ครับ
อ่า
มันรู้สึกยังไงครับมันเป็นวัยรุ่นอยู่เลยอ่ะอายุแค่แบบ
ก็
อืม
ก็ดีนะครับ
ต้องสื่อออกมาให้แบบเออ
ก็ดีก็เหมือนว่าเราเนี่ยเป็นเอ่อตัวอย่างของสังคมไงเราก็อยาก
ก็ดี เออ
โอ้โห
ที่จะ
หล่อ
คนดีครับ
เออ
นำเสนอเราเป็นผู้นำเสนอเป็นผู้ present
โอ้พูดได้ดูดีมากอะ คือตอนแรกพวกพวกเราทั้งสามคนก็รู้สึกแบบเฮ้ยอยู่ช่อง
อืม
Thai PBS เพราะว่าถ้าคนอื่นมองช่อง Thai PBS ใช่ไหมก็จะแบบว่าฮูเป็นช่องที่ดูมีสาระ
อืม
สาระแน่น
มากจะดูแบบ
อ่า
มากอ่ะ
ว่าดูเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาได้เล่นซิทคอมเรื่องนี้ก็จะทำให้ดูเลยว่ามันฉีกกฎของการที่
อืมอืม
เราไม่จำเป็นต้องสาระ แล้วเราถึงจะได้ข้อมูลทั้งหมดนะฮะก็แบบว่ามีความตลกมีอะไรหลายๆอย่างรวมกัน
ค่ะ อืม
แต่เรา
ใคร
อืม
ก็สามารถที่จะได้ข้อมูลดีๆกลับไป
เครียด
ใช่
ได้เหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
โอ้นะต้องรอดูปีสองนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่มากกว่าที่น้องๆบอก
ครับ
ครับผม
ที่สำคัญต้องช่วยกันดูครับ
เออ
จะได้มีปีที่สองปีที่สามต่อๆไปด้วย
อ่า ใช่จะได้มีต่อไปเรื่อยๆครับผมไปเพิ่มยอดวิวกันเยอะๆครับ
สามสิบนาทีเนี่ยมันน้อยไปไหมยังไงคนดูแบบเออขัดใจจริง
คือจริงๆอยากให้มันมากกว่านี้เหมือนกันเพราะว่ากำลังก็คุยพยายามคุยกับ
ๆเออ ค่ะ
แบบว่าพี่พี่พุ่มกับแบบพี่ไต่พี่ไต่ช่วย
นะ
เพิ่มเวลาหน่อยไหม
เออ มาเพิ่มเวลาอีกหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แต่คือก็ตอนนี้คือยังไม่ได้ข้อสรุปว่าว่าจะยังไงครับ
เพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อย
ค่ะ
แอบ
ก็ต้องดูทางช่องด้วยครับ
ไม่ทันไง
ทางผู้บริหารทางไทยพี
เขาให้เวลาเรามา
บี เอสขอเวลาอีกสักนิดนึงก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม เป็นชั่วโมงหนึ่งก็ยังดีเนาะบางทีอ่ะ
ครับผม
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับคนที่ติดตามดูไง
อืม
อ่
ค่ะ
อ่ะถ้าคนมันเอ่อติดตามดูเรื่อยๆขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆก็อาจจะมีขยายเวลา
า
อ่าต้องลุ้นต้องลุ้นถ้าขยายเวลาก็ต้องเหนื่อยเพิ่มมาสิคะสามคน
อ่า
โอ้ไม่เป็นไรครับยอมเหนื่อย
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ปัญหาเลยค่ะ
อย่าลืมเข้ามากดดูเยอะๆหรือใครดูไม่ทันก็
เออ
อ่า
ดูได้ที่แฟนเพจของเราลูกไม้
ใช่
อืม
หลายๆต้นเข้าไปดูได้เลยครับ ก็จะมีคนคอยลงหรือว่ามีแฟนคลับบอสเอยอะไรเงี้ยก็จะอัพ
อืม อืม
อัปเดตงาน
โพสต์กันครับผม
อัปเดตตลอดเวลา
ตัวอย่างหรือว่าเป็นคลิปละครย้อนหลัง
อ๋อ
บางทีตัวเองยังไม่ทันดูได้ดูเลยครับ
กลับไปดู
แฟนคลับ
คลิปก็มาลงแล้ว
ย้อนหลัง
ลงก่อน
อ่า
เออมีคนไปลงให้แล้ว
อ้าวอย่างนี้ดีหรือไม่ดีวะเนี่ย
คือแบบสำหรับใครที่ตามไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> งงไปหมด
เผื่อพลาดวันอาทิตย์ไปเที่ยวกับ
ครับ
ใช
ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
่
ครับ
ก็กลับมาดูย้อนหลัง
อืม
แล้วเพิ่มยอด
ตามได้
จ้ะ
วิวกันนะ
ครับ
อ่ะไหนๆน้องๆมาเยี่ยมเราวันนี้แล้วให้ฝากนิดนึงแล้วกันลูกไม้หลายๆต้นค่ะ
ครับอ่ะแมงมุมเลย
ครับผม
ค่ะก็ขอฝากละครเรื่องลูกไม้หลายๆต้นด้วยนะคะ ก็เปลี่ยนเวลาแล้วเนาะเป็นวันอาทิตย์
ใช่
ตอนหกโมงเย็นใช่ค่ะ
หกโมงเย็นครับ
ก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะเพราะว่าหลายคนถามว่าเอ๊ะละครหายไปไหนเนี่ยเปิดแล้วหาไม่เจออะไรเงี้ยค่ะก็
เออ
อืม
เราก็มาอัปเดตให้ฟังแล้วนะคะ ว่าเปลี่ยนเวลาแล้วค่ะ ก็อย่าลืมมาติดตามเวลานี้เนาะ
ใช่แล้วนะครับ ก็ทางช่อง Thai PBS นั่นเองนะฮะ ย้ำอีกทีวันอาทิตย์ หกโมงเย็นนั่นเองครับ
วันอาทิตย์หกโมงเย็น
ก็ติดตามพวกเราทั้ง สาม คนแล้วก็อาหมูแล้วก็พี่ฝนด้วย ขอให้ช่วยช่วยกันดูครับ
ใช่
แล้วก็เพิ่มเรตติ้งให้พวกเราด้วย จะได้มีไปเยอะๆมีนานๆ
เย้
เออ
อ่า
เริ่มมาตั้งแต่วันที่หกมกรามามาแล้วนะคะ
ใช่
ใช่ครับ
นี่ก็ดูตั้งหกโมงเป็นต้นไปได้เรื่อยๆทุกวันอาทิตย์ว่างั้นเถอะนะอ่ะ
ครับผม
ใช่ครับ
โชว์ปฏิทินมาเร็วๆ
อันนี้ปฏิทินครับปฏิทินหนึ่งปีคือมีสองใบครับ
จ้ะ
ปีละเอ่อไอ้แผ่นละครึ่งแผ่นละ
ปีละ
ครึ่งปี
ครึ่งปีแผ่นละครึ่งปี
แผ่นละครึ่งปีครับ อันนี้อันนี้ครึ่งปีแรกครับ ก็จะมี
เออ
รูปของพวกเรานักแสดงทั้งห้าคน นักแสดงตัว
ใช่
อืม
หลักทั้งห้าคนครับนี่
แสดง act ตาม character เลยครับ
ใช่ครับ
อืม
ก็จะมีความรั่วความกวนๆของแต่ละคนเลย
แล้วคือยังไง
ดูไม่น่าเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะ
เออ
ดูในรูป
คือคือถ้าตอนแรกดูอาจจะดูมองว่าโอ้ยแต่ละคนคือมีความแตกต่างกันเยอะมากเลยจะมาอยู่รวมกันได้ยังไง
เออ อ่า ค่ะ
ใช่
ถ้าอยากรู้ก็ต้องดูเรื่องนี้ครับ
แล้วทำไมไม่ทำไม่ทำให้เป็นใบเดียวเหรอคะคือดูพี่ดูครึ่งปีหนึ่งเสร็จแล้วพี่เอาครึ่งทิ้งไปอย่างนี้เหรอคะ
ใช่
เอาไม่ไม่ต้องทิ้ง
คือ
แล้วครึ่งหนึ่งเอาเหรอ
นี่ครับ
เดี๋ยวเห็นนะพวกเราไม่ชัด
อ๋อ
อ่าเราอุตส่าห์ไปถ่ายรูปมาตั้งเยอะแยะ
ไงคะ
คือพวกเราตั้งใจครับแล้วก็ตอนที่ถ่ายตอนนี้พวกเราทั้งห้าคนกำลังผอมครับ
อ๋อ
<laughs> กำลังผอมดูดีเลย
ถ้าถ้าพี่เป็นอยากให้เป็นแผ่นเดียวก็เอาสติ๊กเกอร์ติด
ทำไมคะ อ๋อ
แบ่งกันคนละครึ่ง
เอาเทปติด
ใช่
ติดให้มันยาวลง
ปี
ให้มัน
อย่าง
มาก็อย่าง
ยาวมาเอออย่าง
นี้เลย
นี้ก็ได้เออ
เงี้ย เออ
น้องเหมือนเราโง่เนาะมันเออบอกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย อ่ะวันนี้ขอบคุณน้องๆจากซิทคอมนะคะลูกไม้หลายๆต้นด้วย
ครับ
ครับ
ที่มาบอกว่าว่าเปลี่ยนเวลาไปแล้วเดี๋ยวหาไม่เจออย่างที่น้องแมงมุมบอกนะคะ
ผม ครับผม
แล้วเผื่อใครที่ยังไม่เคยดูก็จะได้เริ่มดูด้วย
จ๋า ถูก
ครับ
ครับ
โอ้เป็นละครดีนะพี่นะเออหลายสิ่งอ่ะวันนี้ขอบคุณด้วยขอบคุณนะคะสามสองสองหนุ่มหนึ่งสาว
อือฮึ ครับหนุ่มสาว
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับขอบคุณครับนี่
อ่ะ
ครับ
ค่ะ
อามี
เราเองก็พักนิดนึงมีนี่ด้วย